เป็นเมนูที่แบบกินแล้วก็รักษาสุขภาพ
เออกินผักทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ ไม่อ้วน
ไม่อ้วน
วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
ไม่เคยมากินอะไรแล้วอึดอัดขนาดนี้เลย
บิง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 เลยบิง
ติดไฟว่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ ในรายการช้อนหน้าแกง วันนี้เรากินอะไรยิ้วของเต็มเลย
เมี่ยงค่ะเมี่ยงปลาเผานี่แล้วก็มีหอยแครงลวกแล้วก็มีปลาหมึกปลาหมึกสาย
ปลาหมึกสายใช่ มากินกันเลยดีกว่าหิวมากแล้ว
ใช่ไปเริ่มที่อะไรก่อนดีหอยแครงตรงหน้าเราดีกว่า
ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่โด่งดังกันมากในซอย Workpoint
ใช่ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานก็จะไปกินกันหมด
เพราะว่าร้านนี้มันเด็ดจริง นั่นก็คือร้าน
นานาจุ่มแซ่บนะคะ คือมันเด็ดจริงคือเขาลวกแบบพอดีแล้วก็ไม่ได้แบบไม่แข็งไม่แห้งนะคะ
ใช่ ตอนเราไปกินนั่งกินที่ร้านก็คือเป็นเมนูที่แบบต้องสั่ง
ใช่ ดีจริง เดี๋ยวยี่จะกินประมาณสิบตัวเนี่ยล้อเล่นห้าตัวพอ
สิบไปเลย มันอร่อยมาก อืม อร่อย ในขณะที่ยิ้วกำลังกิน หอยแครงกี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัว
ทิ้งราดน้ำจิ้มให้หน่อยดิ
เอาน้ำจิ้มไหนอันนี้เนาะ
ไม่ต้องเยอะมาก นี่
เต็มเต็ม ห้าตัวเต็มเต็ม
น่ากินมาก อืม
ดีเนาะ ต่อไปเราจะมากินปลาหมึกสายกันนะคะ ปลาหมึกนี้เราไม่ได้มาจากร้านเดียวกันนะ มันคนละร้านกัน เราซื้อแล้วก็เอามาต้มเอง ลวกเอง
ใช่
อืม จิ้มจิ้มเหรอ อร่อย
อืม
ปลาเผา ปลาเผาจะเป็นปลานิลเผา ร้านอันนี้ปลาเผาก็จะเป็นร้านเดียวกับ
ใช่เลยนะ
หอยแครงเหมือนกัน ก็คือร้านนานา
มามา
เขาจะให้มาสองน้ำจิ้ม ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มหวาน
ปกติเราก็จะใส่คู่กันไปเลยปะ
ใช่ อืม อร่อยมาก อร่อยมาก ลูกกิน
มันต้องกินกับผัก
ใช่กินกับผัก กินกับหมี่ด้วย หมี่คืออร่อยมาก เหมือนหมี่เขาไม่ได้แค่แค่ลวกหมี่อ่ะ เขาใส่หอมเจียว เหมือนน้ำน้ำหอมเจียวเลยอ่ะ มันไม่ใช่หมี่แบบลวกแล้วก็ขึ้นมาเลยอ่ะเออ
ถ้ามันเหมือนแบบเอามาผัดปะ
ใช่
ผัดกับ กะทิกระเทียมเราก็จะใส่ทั้งสองน้ำจิ้มเลย
อ่า
ปกติ ก็จะกินแบบ
อืม อร่อยเนาะ อืมน้ำจิ้มหวานเขาอร่อยมากเลยอะ
อืมดีมาก
แล้วยิ่ง ผสมกับ seafood ยิ่งแบบดี ครั้งนี้เรากินกันตอนประมาณหกโมง ซึ่งเป็นเมนูที่แบบกินแล้วก็รักษาสุขภาพ
ใช่
กินแล้วไม่อ้วน healthy เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ทางเลือก
เพราะว่ากินผักทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ ไม่อ้วน
ไม่อ้วนกินผักกินปลา
อืม อืม The best มาก ขนมจีนกับน้ำปลา ชอบกินมาก ชอบกินตั้งแต่ตอนเด็ก
เด็กขนาดไหน
ๆ อนุบาล
เฮ้ย
จริง เพราะว่าทุกคนต้องชอบกินขนมจีนกับน้ำปลา ทุกคนต้องผ่านมาแล้ว
ไม่เราไม่เคยกิน
ใช่ ทุกคนต้องผ่านขนมจีนกับน้ำปลา
เราไม่เคยกินขนมจีนกับน้ำปลาเลย
ยิว พลาด อร่อยมากเลย วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
เออพี่กิ่งบอกว่าวันนี้มีแขกรับเชิญ
เป็นพี่เราเนี่ยแหละ อยู่ในแผนกเนี่ยแหละ
ตัวโจ๊ก
ตัวเด็ดเลยคนเนี้ย อย่ารอช้า
ไปพบกับเขาเลยค่ะพี่อ้ำโอน
อ้ำออน
อ่าเต้นเข้ามาบิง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 แล้วก็บิงแล้วก็บิงบิงบิง
ติดไฟว่ะ
บิงบิงบิง แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับชื่ออ้ำครับผมเป็นพี่ในแผนก ใน Workpoint แหละครับ
อ่าพี่อ้ำกินอะไรพี่อ้ำอยากกินอะไร
กินอะไรก็ได้เป็นคนง่ายๆ
เดี๋ยวหนูจะทำเมี่ยงปลา ยิ้วทำปลาหมึกให้พี่อ้ำ
ต้องทำด้วยมันทำมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่ามันต้องจับ
ตักให้ จัดแจง
ไม่ถือหรอกเนาะ
โหทุกคนดูปลาหมึกตัวใหญ่มากอ่ะ
พี่อ้ำเห็นแล้วเหรอ
ก็เห็นนะก็นั่งอยู่ตั้งนานแล้วก็เลยเห็นไง อยากให้กล้องดูอ่ะดูสิ เห็นไหมเห็นไหมนี่เดี๋ยวบังให้แบบ beauty blogger เอาไม่ได้เหรออ๋อ
ปลาหมึกตัวนี้เป็นเพศหญิงหรือเพศชาย
บังงี้ เพศชาย
เพราะว่า มีหนวดไง
เอ้าไม่ทันล็อกนี้เลยอะไรครับเนี่ย เอ้ยเขาจะเล่นก็เล่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้จะกินคำแรกเนาะ
อ่ะพี่อ้ำ
อันนี้นะ เห็นไหมกล้อง
เห็นค่ะ
โอ้ย จ้องทำไมอันเนี้ย
อร่อยอันเนี้ย
หืม
อือหือ
อร่อยเหรอ
อร่อยเหรอ
ใส่ปลามาปะ
ใส่
โจ๊กไปเจอบุญเส้นอ่ะ
ไม่ฉันมี
เออเออนั่นมี
เส้นมี
ใส่
อร่อยมากอร่อยมาก
เราน้ำจิ้มเหรอ
น้ำจิ้ม
อุ้ยขอโทษ
รอน้ำจิ้ม อื้อหือดูครับ พริกไปหอยไม่ไป แสบคอไปหมดตอนเนี้ยเดี๋ยวก่อนขออีกทีนึง อืมอร่อย
หอย
พริก ไม่เคยมากินอะไรแล้วอึดอัดขนาดนี้เลย
มองไม่เห็นเลย
พี่อ้ำบังหอยหมดเลย
ขอโทษนะครับนี่นะ
มือ มือมองไม่เห็นหอย
คือตักน้ำจิ้มเต็มข้อเลยตักใส่นิ้วพี่หมดเลยเลยแก
มองไม่เห็นจริง
ขอกินแล้วนะครับ
ๆใจเย็น
ดีอ่ะ
ๆเออ
อืม
คืออร่อยมากเลยอันนี้ร้านไหนนะ
นานา
นานาไปได้นะซอย Workpoint คือกลับรถมาปุ๊บเห็น ร้านอยู่ด้านซ้ายเนาะ
ใช่ค่ะ
ขับเลยไปเลยเข้า Workpoint ดีกว่า หยอกอันนี้คือร้านอร่อยนะครับของชาว Workpoint เลย ใครมาก็ต้องกินเนาะเพราะว่ามี
ใช่
ใช
อยู่ร้านเดียวแถว่นี้ หยอกหยอกหยอก
วันนี้เราอิ่มกันแล้วนะคะ ก็ทุกอย่างอร่อยมาก น้ำจิ้มมันก็ดี ปลาหมึกมันก็ดี
ปลามา หอยแครงมันก็ดี
มันก็ดี เมี่ยงปลามันก็ดี
มีแต่ก็ดี วันนี้ก็ขอบคุณพี่อ้ำด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค
สวัสดีครับสวัสดี
ที่มาสร้าง
่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สีสันแล้วก็ปล่อยมุกให้กับรายการของเรา
ค่ะก็ฝากติดตามพวกเราสองคนในช่อง WorkpointTODAY Play ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์
Point Today Play
กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องเราด้วย
ใช่ มีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ พวกเราดูอยู่ตลอดนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรายการ
ช้อนหน้าแกง บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย